ทุกคนเห็นนู่นไหมเห็นกล้องผมไหม เห็นกล้องผมไหมครับ ใครทำอะไรออกช่องผมนะครับผมบอกเลยรับผิดชอบพฤติกรรมด้วยนะ ผมถ่ายผมยิ่งกว่ากล้องวงจรปิดอีกนะเนี่ยบอกเลย มาต่อเลย
กันหน้าตัวเองนะพี่นะผมรบกวนนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะพี่ชาย เก็บทองมองข่าวกันหน้าตัวเองนะครับเพราะว่าในเวทีจะโดนได้อะไรประมาณ จำไว้ดีดูจำหน้ากันไว้ก่อนใครเพื่อนกันอย่าซัดกันเองห้ามนะ โอเคโอเคโอเคทุกคนฟังเสียงผมหน่อยถอยหลังใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่พีทโอ้โห สวัสดีครับ4-4คู่ที่3ของรายการ3หรือ2วะ3เนาะโอเค ด้านขวามือผมชื่ออะไร เด็กบ้านโอเคขอเสียงให้เด็กบ้านหน่อยเร็ว ด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ120โอเค120ปะทะเด็กบ้านนะครับผมขอเสียงตบมือให้120หน่อยเร็ว รายการมันจะเท่แล้วมันต้องมีความบันเทิง โอเคผมมีเวลาให้1 ยก3 นาทีห้ามใช้ศอกใช้เข่า แล้วก็เด้าได้ห้ามไล่นะครับผมบอกก่อนนะแล้วก็ถ้าใครไม่ไหวก็ให้ออกนอกเวทีไปฟังนะแล้วก็ห้ามใช้ศอกใช้เข่ารู้เรื่องนะพร้อมไหมพร้อมไหมถอยเข้ามุมถอยเข้ามุมถอยเข้ามุมมุมมือที โอเคพร้อมนะพร้อมนะชก ขอต้อนรับทุกท่านสู่ความบันเทิงขอเสียงไปเลย ข้างบนซอยกันเป็นคู่ข้างล่างออกกันเป็นที่ซอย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 ผมพวกใจเย็นแดงใจเย็นกรรมการช่วยอยู่ฝั่งนึงซอยอีกฝั่งนึงชาร์จยังไงอยู่ชุลมุนนู่นนู่นนู่นยังไงเอาแล้ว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 โอ้โหช้างสารทับกันมึงไม่เกี่ยวไปตรงนู้น เอาแล้วเอาแล้วซอยซอย จังหวะนี้เดินซอยเดินซอยไอ้ฝั่งนึงฟาดไอ้ฝั่งนึงโยนไอ้ฝั่งนึงหงายไอ้ฝั่งนึงนวดทุบ ผมครับ เข้ากลางเวทีเข้ากลางเวทีเข้ากลางเวที โอเคโอเคโอเค รับฟังแรง หายไปคนหนึ่ง โอเค โอเคครับผม พร้อมนะพร้อมนะเอา พร้อมไหมลุย เอาละครับเริ่มต้นความบันเทิงในช่วงที่สองครับผมเอาละครับหมูบินครับไปหมูบินมา ล่วงไปหนึ่งยังเป็นต่ออีกสามมีน้ำใจนักกีฬาไอ้อ้วนมันต่อยสามสาม เอาละครับ นะครับเพียงแต่มาแล้วครับ เวลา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 1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้าย ได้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  ครับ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  ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไปครับ เลยพี่ขอโทษขอโทษนะครับพี่ชาย พี่ชายครับ พี่ชายครับพี่ชาย พี่ครับผมขอนะครับ ฟังนะครับฟังนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ ทุกคนครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ทุกคนครับทุกคนครับฟังผมหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นแก่ผมช่วยเห็นแก่ความสุขหน่อยได้ไหม ผมขอร้องพื้นที่ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่ได้ไหม เกมกีฬาพวกผมสร้างกันมา ฟังนะขอร้องผมกราบใครก็ได้ที่จะมีเรื่องกันอย่าทำเพราะผมสร้างรายการนี้มาด้วยความเหนื่อยยากอย่ามาทำลายของผมได้ไหม เสร็จแล้วผมขอโทษแทนไม่ว่าใครจะด่าใครนะพี่นะไม่ว่าใครจะด่าใครผมขอโทษแทนทุกคนให้ผมกราบก็ได้แต่พี่ว่าพี่ช่วยนั่งให้ผมหน่อยได้ไหม ผมขอตรงนี้นะผมพูดตรงๆว่าผมสร้างกันมาเหนื่อยมากนะพี่นะเพราะฉะนั้นขอร้องนะพี่นะผมจะ
สำคัญนะครับ เรื่องท้ายทอยที่สำคัญนะครับ เราต้องไม่ชกท้ายทอยกันนะฮะใช่ครับผม เราต้องดูไม่รัดคอไม่ชกท้ายทอยกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญนะ
พอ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  เฮ้ยหยุดทุกคนหยุดนะครับผม หยุดนะครับ พอนะครับผมพอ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  พอ ดูไว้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 
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับครับครับ ดูไว้กันต่อดีกว่า
ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับผมไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ
ทุกคนเห็นนู่นไหมเห็นกล้องผมไหม เห็นกล้องผมไหมครับ ใครทำอะไรออกช่องผมนะครับผมบอกเลยรับผิดชอบพฤติกรรมด้วยนะ ผมถ่ายผมยิ่งกว่ากล้องวงจรปิดนะเนี่ยบอกเลย มาต่อเลย เฮ้ยกล้องถ่ายไว้ห้ามหยุดนะ
เริ่มพูดต่อไปเอา
ถ่ายไว้ตลอดเวลาเลย ถ่ายไว้เพราะเดี๋ยวมีเหตุการณ์
ครับ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลย
เท่าไหร่กันไม่รู้นะโอเค
ขวามือเชื่อ